เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลิน อย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาว
เอเฮ้
ก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นๆบ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้ กลับมาเถิดสามวัย ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุงมาหลอก แต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันหนักค่า กลับมาเถิดการดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนๆแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็น เจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพร เหนื่อยก็พัก อยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจ เจ้ากลับเมื่อไร จะไปขอแต่ง
ใครอมโบตันวะ